วันนี้เราพามาที่ Phenix ประตูน้ำนี่ไม่ได้มีแค่ของกินอร่อยยังมีที่สำหรับสายมูด้วยนะคะใครยังไม่เคยมากดไลค์แล้วก็กด
ที่ แต่ ถ้า
save พร้อมกับตามเรามาดูกันเลย
คลิป เมื่อเรามาถึงห้าง Phenix แล้วก็ให้ขึ้นมาที่ชั้นหก
ซึ่งเราจะพาทุกคนไปไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศปางเหรัมภะคณปติปางที่มีห้าเศียรสิบกรแล้วก็ขี่สิงโตสักการะเพื่อเสริมพลังอำนาจวาสนาและความสำเร็จใครมาแล้วกังวลว่าไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง
เป็น มา หาก
ไม่ต้องห่วงนะคะ
ไง
เขามีพี่ๆคอยบอกอยู่ตามจุดเลยเสร็จแล้วเรารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากเลยค่ะมาค่ะ
ไว้ มา
ได้เวลาไปตะลุยของกินกันต่อจะบอกว่าศูนย์อาหารของที่นี่เขามีของกินเยอะมากแหล่งรวมร้านอาหารอร่อยๆทั้งคาวและหวานครบจบในที่เดียวเลยค่ะราคาก็คือไม่แรงเลยส่วนใหญ่อยู่ที่หลักสิบคือตรงคอนเซปต์อร่อยฟินบินได้แต่ละร้านและแต่ละเมนูที่เราสั่งมาคืออร่อยมากๆจริงๆค่ะที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วก็รีบพุ่งตัวกันมาเลยนี่คือสวรรค์ของสายมูและสายกิน
อยาก เป็น รา แล้ว เพราะ ใคร ที่
ใครที่อยากไหว้พระพิฆเนศเสริมพลังหรือหาของกินอร่อยๆ
หรือ
ต้องตามเรามาที่ Phenix ประตูน้ำให้ได้เลยนะคะ